รอบเดียวครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ เย้
ตอนนี้อยู่ห้องข้างๆแล้ว
ครับ
ไม่รู้ว่าหลับ
เดี๋ยวไอ้ตัดเค้กแจกนะจ๊ะ
ได้
โต๊ะละชิ้น
วันเกิดปีนี้ไอก็ไม่ขออะไรมากครับขอให้ทุกคนอยู่แบบนี้กันไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ อยู่ข้างๆไอมาเสมอครับก็ ถึงแม้ว่าไอจะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเวลามองหน้าพี่ๆทุกคนได้เจอ ถึงแม้ว่าจะมาบ้างไม่มาบ้างได้เจอบ้างไม่เจอบ้างแค่นี้ไอก็มีกำลังใจแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
รักนะครับ
ว้าว เร็วมากเลยแป๊บ